เมื่อวันที่ หก มิถุนายน เทศบาลเมืองสวรรคโลก นำโดยนายสมชาติ ลิมปพันธ์ นายกเทศมนตรีเมืองสวรรคโลก พร้อมด้วยรองนายก หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาล พนักงาน ลูกจ้างเทศบาล และชาวชุมชน ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณอาคารโรงเรียนเทศบาลแป้นจันทร์กระจ่าง โดยมีประชาชนชาวชุมชนบ้านป่าข่อยเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อให้คำปรึกษาและคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆ ในพื้นที่ชุมชนเทศบาลเมืองสวรรคโลก พร้อมกับพบปะพูดคุยกับชาวบ้านในชุมชน เพื่อให้ทราบถึงปัญหาและความต้องการของคนในชุมชน รวมทั้งรับฟังความคิดเห็นของกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่เสนอแนวคิดและสิ่งที่ต้องการ ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อท้องถิ่น ชุมชนและสังคม เพื่อที่คณะผู้บริหารและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง จะนำมาพิจารณาและแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงานให้กับท้องถิ่น ขยายผลถึงความต้องการของชาวอำเภอสวรรคโลก และในภาคส่วนของภาพรวมของจังหวัดสุโขทัยต่อไป ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน